สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ลูกชายมาบวชเณรที่วัดบ้านไผ่นกเขาค่ะ มองไกลๆ ตอนนี้อยู่ที่วัดค่ะ วัดบ้านไผ่นกเขา แม่ใบสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกชายมาบวชเณรค่ะ บวชเณรสามวัน ขอบคุณค่ะ แม่ใบขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ใบขอบคุณนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ พี่สุสวัสดีค่ะ <coughs> พี่สุสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ใบค่ะ ขอบคุณพี่สุนะคะ ลูกชายมาบวชเณรค่ะ สามวัน ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณหกล้านดวงใจค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ตามลูกชายค่ะ ลูกชายบวชเณร <laughs> ลูกชายมาบวชเณรสามวันค่ะ <laughs> นี่ค่ะลูกชาย ขอบพระคุณนะคะ เรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะจังหันเสร็จใช่ไหมจังหันใช่ไหม มาจังหันเขาเรียกว่ามาจังหันเนาะมาวัดตอนเช้าค่ะ นึกว่าหนีมาบวช <laughs> ใช่ไหมหายเงียบไปเลยเนาะหลายวันละ ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลยหลายวันละ <laughs> พาลูกชายมาบวชค่ะ บวชสามวัน <laughs> หายเงียบ <laughs> ไม่ได้ไปยามเพื่อนๆเลย <laughs> ต้องอยู่ที่โคราชสามวันนะถึงวันที่สี่อะค่ะ บวชเมื่อวาน กลับกรุงเทพอีกทีก็วันที่สี่นะวันที่สี่ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆไป <laughs> บวชเณรค่ะ บวชเณร บวชเณร มองไกลไม่ชัด <laughs> ถ่ายใกล้เดี๋ยวพระเขิน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกเณร <laughs> ไปไปกวาด ใช่ครับ กวาดไปกวาดศาลายายก่อน สาธุค่ะ น้องนวลสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ตามติดชีวิตลูกเณร <laughs> บวชสามวันแล้วก็ไปโรงเรียนวันที่เท่าไหร่นะวันศุกร์พอดีเนาะ เพิ่งอยู่มสี่ค่ะมสี่ วันนี้พอดีมีงานญาติญาติเสียพอดีเลย งานศพ บรรยากาศที่วัด ใช่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย สิบแปดองศาเนาะ ก่อนเลยครับอืม ที่โคราชค่ะ โคราช โคราช
อ๋ออ๋ออ๋อ ด่วนไหม อ๋อ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ <laughs> อากาศเย็นๆเนี่ย
งานศพญาติ
จ้า
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคโอเคแล้วเจอกันครับผม
นี่ค่ะลูกชาย <laughs> สงบมากเลยค่ะพี่สุ เงียบ ทั้งวัดมีอยู่สี่เนาะ สี่รูปใช่ไหม สี่รูปนี่ค่ะนี่งานศพวันนี้
กวาดให้เรียบร้อยครับผม
นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำ
ต้องไม่กวาดมาอย่างไรต้องกลับไปด้วยนะ ห้องน้ำก่อนใช่ไหมเอาห้องน้ำก่อนด้วย
อากาศดีดี ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องนวลขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สุค่ะ ขอบคุณแม่ใบนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะ หมอกจางๆ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่สุค่ะ ขอบพระคุณแม่ใบนะคะ ขอบพระคุณน้องนวลค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ